สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้อั้มจะพามาพบกับ Suzuki Swift สีแดงคันนี้กันนะคะ เป็นรุ่น 1.2 RX นะคะ เป็นรุ่นท็อปรุ่นพิเศษเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ ราคาขายอยู่เพียงแค่ 315,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะคะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีโคมไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวมาในโคมเดียวกันนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะสำหรับคันนี้ มาจากโรงงานเลยนะคะล้อแม็กแท้ของโรงงานนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ มือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ คือใช้กุญแจอัจฉริยะนะคะคันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นไฟถอยนะคะ ดวงใหญ่นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงสปอยเลอร์ข้างบนนะคะ คันนี้นะคะมีตัวเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 2 จุดนะ สำหรับ Suzuki Swift นะคะ ภายในนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ สามารถนะคะพับเบาะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ เก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะคะคันนี้ เห็นเล็กๆนะคะ แต่จุได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะนะคะเป็นเบาะพับแบบแยกนะคะ สามารถบรรทุกสิ่งของได้ แล้วก็ยังสามารถแบ่งให้คนที่นั่งโดยสารด้านหลังได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวอั้มทำให้ดูเนาะ การปรับเบาะก็ง่ายๆนะคะ เป็นเบาะปรับพับแยกนะคะ สามารถวางของในโซนด้านนู้นได้ แล้วก็มีคนนั่งได้อีกหนึ่งท่านนะคะ หรือว่านะคะ ปรับขึ้นไปนะคะ ด้านหลังก็ยังสามารถบรรทุกสิ่งของได้นะคะ นี่นะคะ เป็นรถเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะคะ แต่ คุณภาพนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะคันนี้นะ ภายในนะคะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยนะคะ เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นพับไฟกระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้า เก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัว central lock นะคะ กระจกนะคะเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานแล้วนะคะ มาพร้อมปุ่ม Push Start แล้วคันนี้นะคะยังมี Cruise Control นะคะ ตัวควบคุมนะคะ การขับรถระยะไกลๆนะคะได้นะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยมากๆนะคะคันนี้ เป็นรถปี 2015 นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครนะคะที่มองหานะคะรถเล็กๆนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ ออปชั่นมาครบนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้ายสีแดงนะคะ เรียบร้อยนะคะ คันนี้ ภายในนะคะ ค่อนข้างจะใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังสามารถใช้เงินเพียง 1,000 บาทในการออกรถได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องกันดีกว่า เป็นรถ Eco Car นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ เป็นเครื่อง VVT นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะน็อตทุกจุดไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ เครื่องแห้งนะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยจริงๆนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ลองสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 095-740-8265 นะคะ อั้มเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ